สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ วันนี้เป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ เรามาที่ศาลปู่ขาวนะครับพี่น้องครับ มาพบกับพ่อแมวหรืออาจารย์แมวนะครับพี่น้องครับ ตามมาครับพี่น้องตามมาครับ
ว่าจังได ว่าจังไดแน่เลยว่า
อ่า ตามความฝันครับพ่อพอดี
ชอบคน
ครับเป็นบรรยากาศสดๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่ศาลปู่ขาวครับพี่น้อง
ม่วนตัวอันนั้น เพิ่นไปเขาฝันเขาอยู่ อยู่ทางสมุทรปราการ
อ๋อ
เก้าอี้ได้อยู่เนาะ
ครับผม
ปวดขา
เก้าอี้ละมันจะสบายเลย เดี๋ยวปวดเข่าปวดหนังใหญ่
อ่ะใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับคุณผู้ชมครับผมบรรยากาศสดๆผมที่ศาลปู่ขาวนะครับผมวันนี้นะครับเรามาตามความฝันนะครับ งวดที่แล้วนะครับผม เอฟ ซี ใครที่ได้ติดตามทางช่องนะครับผมก็ จะได้เห็นว่าพ่อแมวได้ปล่อยเลขความฝันนะครับผมเขาเนาะแม่เนาะ เดี๋ยวความฝันขอเนาะ
ที่พ่อเว้าว่าเก้าสองหกสองอันแหม
อาจารย์ว่าคลิป
ว่าแหม
มันมี
คลิปมันตีหา
เออคิดว่าที่หา
มีอยู่ยายหนึ่งนั่นก็ว่า พ่อบอกให้ซื้ออีหยัง มันก็ถืออยู่ได้ล่ะครับพากันเอาไป
อืม
อืม คืน
ครับ
ยาย ยายคนที่เพิ่น มาทำพิธี แต่ก่อนหมู่เลยนี่
อืม
เออเสียเลย พยายามติดตามหาเบอร์โทรเพิ่น
อืม
ผู้เพิ่นสิมาดูแล อยู่ในนี่ตั้งแต่ก่อนหมู่น่ะนะ
อืม
สมัยจารย์ซ่านมาอยู่
อืม
อืม
เออไปไปได้เบอร์เพิ่นมา เพิ่นให้ให้ฮอดเสียเลย
ครับ
เพิ่นบอกว่าเป็นหยังจังบ่บอกพี่แหน่ อาได้เบิ่งอยู่เพิ่นก็เคยได้นำอยู่ดอกเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าปู่ขาว บ้านเฮา
อืม
บาดนี้มันไปเข้าฝันเพิ่น เพิ่นบอกว่าปู่น่ะ ช่วงว่างหันเป็นหยังจังเลขมันมันบ่ถูก
อืม
ปกติแล้วเขาพรรษาเพิ่นสิบ่อยากให้
อืม
ครับ
เออวันนี้ก็พากันมาคุมเรามาวุ่นวายกับเรา
อืม
เราเราได้ออกหนีไปอยู่ทางที่จีนเด้อว่า
โอ้
ทางที่จีนมันสิมีโคนก็สิมีโคน มันมีโคนใหญ่ได้อยู่
อืม
กุฏิเก่าอยู่ ครับ วันนี้ก็เลยถามเพิ่น เสียเลยว่า ออกพรรษาแล้วเพิ่นสิให้อยู่ออกพรรษาแล้วพากันไป วิธีขอเราเลย แต่ว่ามันนี่การ เฮ็ดการเลี้ยงการแดงเพิ่น
ครับ
แล้วก็บ่บ่บ่ได้ยากบ่ได้ลงทุนหลายคือเฮา
อืม
อืม
ปู่เนี่ยเพิ่นสิกินกับ มักผลไม้
ครับ
กับขนมหวานเป็นขนมหยังก็ได้
ครับ
แค่นั้นเลย เออเพิ่นเป็นขั้นเทพนะ
อืม
บัดนี้เราเราเสียเลยก็เลยถามเรา เพิ่นบอกว่าออกพรรษานี่ได้ได้เลยเพิ่นว่า
โอ้
สิเอาก็ได้
สาธุสาธุ
บัดนี้มันสิเป็นจังเราว่ามาบ่ เพราะว่าแต่ก่อนเรามาได้เงินเป็นล้าน สองล้านก็อยู่ในนี้ จนเพิ่นได้จ้างเสียงอีสานมาเล่นปีนั้น
ครับ
เล่นอยู่ในเดินทางหนองเห็นบ่
ครับ
เพิ่นได้เงินนี่ได้เพิ่นถือเลขนี่ได้
อืม
มานี่ พอจังมาฝัน ฝันหมู่ มือขึ้นขึ้นว่าน
ครับ
คนโมวางกันสิมามาเล่นมาแล้ว ก็ฝันว่า ปู เข้าไปเข้าไปเข้าไปผู้เดียว แต่ว่าเบิ่งคักแล้วล่ะว่าหน้าตาคือสิบ่แม่น ปูเพิ่นอยู่หลังใหม่ เบิ่งคักแล้วแม่นเพิ่น ทำให้กูวุ่นวายกับหมู่มึงทำไมมึงก็จำกูบ่ได้
ครับ
เออมาที่นี่ พอรู้สึกว่า มีความฝันขึ้นว่า มีแง่มี วันนี้เพิ่นว่า งวดเนี่ย ถ้าแม่นมึงอยากได้เลข กูกูบ่มีหยังให้ ให้มึงไปเอาคันมึงสิไปหาเลขหาเบอร์นำกูหาโชคหาลาภ ให้มึงไปวันที่ หกสิบสี่เลยครับ
โอ
อืม
้
แล้วมันมีอยู่บ่วันที่หกสิบสี่
วันที่หกสิบสี่
เออ ให้มึงแล่นคันมึงบ่ฮู้ทางเข้าหม้องกูอยู่ให้มึงแล่นตรงไป มึงสิเห็นหลักกิโลอยู่
อืม
อืม
สังเกตว่าในนิมิตคำขวัญเพิ่นก็ย้านบ่ฮู้
แต่พี่โลตัวเก่าบ่พอ
มามาจูงแขนพ่อมา มาบัดนี้ ว่าหมู่เฮาย่างซะผัดเป็นคือเสียกอุหล่อนเก่าๆมามัดดึงเฮา
โอ้
มาเฝ้าย่างกูสิไปบอกมึงคนที่มา
ครับ
ถ้าคนเขาฮู้ว่าทางทางเข้าหากูนี่อยู่หม้องหลักกิโลตัวนี้คนสิไปหากูกูบ่มัก ไปนี่ล่ะมึงมาฮอดหลักกิโลที่ห้ามึงแวะเข้าไปเลย
หลักกิโลตัวเก่าที่ฝัน
โอ้ แล้วกิโลตัวเก่าที่พ่อฝันเคยงวดก่อนแม่นบ่พ่อ
เคยฝันแต่ก่อน
เนี่ย
เข้าไปเลยฮอดหลักกิโลที่ห้านี่
เออ
อืม
วันนี้เจ้าของว่าได้เข้าไปเข้าไปทางก็เป็นทางดินทรายน้อยๆโอ้ยคันเข้ามาหาเพิ่นเฮ็ดจั่งใดรถเรือสิเข้าไปได้ ใจดีถามว่าแต่กี้เป็นอิหยังจั่งใดคือยังมาคล้ายๆกับบ่พออกพอใจเครียดให้ผู้ขาอิหยังเครียดให้ผมแนวใดบ่เครียดจั่งใดมันมันวุ่นวาย อันนี้มันก็เลยมันคล้ายๆกับมาเข้ากับที่เพิ่นโทรมาบอกอยู่
ครับ
เออเพิ่นจำศีลมันจั่งนี้ก็คือแม่นเข้าไปให้มึงเอาหมายเลขหลักกิโลน่ะมาเข้าใส่กับมื้อกูบอกให้มึงมาขอโชคนำกูเอา
วันที่หรือว่าพ่อ
เออเอาไปใส่กับวันที่
วันที่หกสิบสี่ หลักกิโลที่ห้า
หลักกิโลที่ห้า
เออวันที่หกสิบสี่
วันที่หกสิบ
หลักกิโลที่สี่
ให้มึงเอาเลขหลักกิโลมาใส่ถ้ามึงบ่เข้าใจ
ห้าหกสี่
หกสี่ห้า
เว้าถือ
หกสี่ห้า
เมื่อวันละ
อืม
สี่ห้า
หาไปไหนก็ไปหลัง
ลูกเต้าเล่าหลานเขาเข้าใจแล้วก็
เพิ่นบอกเพิ่นบอกวันที่ก่อนนี่หกสิบสี่
บ่
อย่าทักอย่าท้วงให้เด้อปู่เด้อเออถ้าว่าสิให้ลูกให้หลานได้มีชื่อมีเสียงโด่งดังอีกคือเก่าถ้าได้สร้างน้ำทำบุญก็ให้เป็นคือปู่ว่านั่นล่ะ
นะครับ
นอนถ้าเขาร่วมกันหมด
ไปหลักกิโลหลักกิโลก็เก่าเก่าสังกตว่าอันสีเขาท่านั่นมันถลอกออกหมดแล้วล่ะแต่ว่าหม้องเลขอยู่น่ะมันเห็นตัวเลขหลักกิโลที่ห้า
ครับ
ให้หมู่มึงมาเอาคันอยากมาเอาโชคเอาหยังนำกูให้หมู่มึงมาวันที่หกสิบสี่
หกสิบสี่
ถ้ามึงบ่เข้าใจก็เอานั่นน่ะอันในหลักกิโลน่ะมาใส่
อืม
มันนี่ก็หมู่เฮาสิว่าจั่งใดเอาไปใส่มันสิเป็นหยังสิเป็นห้าสี่หกบ่หกหรือห้าหกสี่บ่บาดนี้เลขล่างนี่เพราะย้านมันสิเป็นตัวนั้นเด้บัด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 เพิ่นพาเขาไปฮอดหม้องเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นบอกว่าก็มื้อนั้นกูบอกมึงแล้วเดะ
หกสี่ห้า
อืม
แต่หลายมื้อแล้วเดะ
ครับ
เออนั่นก็ว่าไปนิมิตคำฝันเพิ่นให้ออกมาแต่สิบ่แม่นปู่เป็นผู้หญิงรูปร่างดำๆแต่ว่านุ่งขาวออกมาสังเกตว่าได้บ่ทันได้ขึ้นมาดอกแนมมาแต่สิบ่แม่นบ่แม่นโต๊ะตัวนี้
ครับ
อืม
โต๊ะนั้นมันสิตั้งยาวมามันมีไหเพิ่นเอาไหมาตั้งไว้สามหน่วย
โอ้
เออ ตั้งไว้สามหน่วยบัดนี้เพิ่นบอกว่าคันหมู่มึงอยากแม่นให้มึงเฮ็ดจังซี่บัด
อืม
สิบอก
ครับ
เพิ่นให้ จกลูกปิงปองในไหให้จกเอาไหละหน่วยเด้
อืม
ครับ
เออจกไหนี่แล้วก็มาจกไหนี่ เอาไหนี่
ครับ
นั่นล่ะหมู่มึงจังสิแม่นเพิ่นว่า
อืม
พ่อก็เลยว่า
อืม
เอ๊ะมันสิ เป็นลางบ่
โอเค
จกแล้วให้หมู่มึงเอาวางลงไว้พี่เพิ่นให้เอาวางในสากครับ แสดงว่าที่นี่มีคำขวัญนี่เราสิให้เป็นเลขล่างกับเลขบนล่ะ จังได๋ก็มาแท้
ครับ
อืม
มาเริ่มอีกแล้ว ย่านจำบ่ได้พาไป ว่าคนย่างซ่าว่าผมเจ็บตีนว่ามันไอ้ บ่ได้ใส่รองเท้า ก็ได้เสียกมาคล้องแขนคนดึงคนถึง ย่านคนมาเห็น
โอ้
เดี๋ยวมันฮู้ว่าทางเข้าหม้องกูอยู่อยู่นี่ มันสิพากันไปกวนกูอีก
ดีว่า
ครับ เออ ได้เข้าไป เข้าไปผาดว่า ไม่มีคำขวัญของเองก็มันนึกว่า มันสิเป็นหม้องกูเคย เพิ่นพากูเข้ามาเบิ่งฤาษี นั่นบ่ผัดบ่แม่นเด้บัด
อืม คนละหมอง
เข้าไปอยู่แต่ถ้ำนี่บ่ใหญ่
อืม
บ่ใหญ่ก็เลยว่าบ่แม่นดอกเนาะ มันเป็นคล้ายๆกับ เป็นโนนดินธรรมดาแต่ว่ามันมันเป็นถ้ำอยู่
อืม
กูมาอาศัยอยู่นี่ ก็ได้หลบคนเนี่ย
อืม
สิได้อยู่
วันนี้ได้เนาะ
เออคันคันเป็นจังซี่เด้
ฝันดีเนาะ
มันฝันดีแล้วก็ที่นี่ก็มันมันตามในนิมิตคำฝันมันก็ถือกับทางคนเพิ่นโทรมา
จ้ะเนาะ จ้ะ
อืม
เพิ่นก็บอกว่าออกพรรษาได้เลยผู้ใดบอกให้ไปคุมเล่าช่วงเข้าพรรษาว่าซั่น
อืม
เฮาจังได้หลุดมานั่นยังดีได้เพิ่นซอยมาได้ส่ำนั้น
อืม
ดีมันบ่หลุดตั้งแต่งวดที่สาม
ครับ
โทรมาบอก เพิ่นก็ว่าเพิ่นมีตนเพิ่นก็ได้ซอยให้ แต่ว่า บาดนี้ในนิมิตคำขวัญพอ ตื่นมายามเช้าสังเกตว่าเบิ่งตั้งแต่มื้อว่าเพิ่น ไปชวนมาเบิ่งหลักกิโลทางเข้าหม้องเพิ่นอยู่ ตอนนี้มันก็เริ่มมีแขกมาแล้ว
อืม
เออมีคนโทรมาเขาก็อยาก ตามปู่หลายหม้อง
ครับ
แสดงว่าสภาพจิตใจของพ่อเริ่มมาใกล้สิปกติ
เรื่องมาก
ตอนเราว่ามันช่วงว่างั้น
ใกล้สิเต็มร้อย
ครับ
จิตมันบ่ไปให้ เออคิดเห็นเป็นหน้าเฮา มันก็เลยเฮ็ดมันเห็นอยู่อันสิ่งที่บ่ดีมาหลอกบังตาเฮาซื่อๆเฮาสิเอาหยังมันก็บ่ อันแล้วที่นี่คันแม่นเฮ็ด แม่นมาขอเพิ่นบัดนี้เฮาเฮาบ่ต้อง เอาจั่งซี้ ตัวนี้ก็บ่แม่นว่าว่าพ่อแจ้งเว้า หรือว่าพะโลเว้า ในนิมิตคำขวัญเมื่อคืนเบิ่งหลักกิโลทางเข้าเพิ่นแล้วไปฮอดหม้องเพิ่นนั่งอยู่ แต่มันมีคนเฒ่าสาม มามามาคุยกันเบิ่งสิเอาแบบใด ก็เลยว่าเออสิให้ผมเฮ็ดจั่งใดก็เว้ากันเบิ่งติ ผมก็สิเอาตามคำ ที่บอกผมมา บัดนี้เพิ่นบอกว่าเฮ็ด คันสิมาหาโชคหาหยังนำเพิ่นก็เอาแต่ผลไม้มาให้เพิ่นพอ
อืมแม่นอยู่ครับ
กับขนมแค่นั้นบ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังมากมาย
อืม
เออแล้วก็มา
เพราะว่าเพิ่นจำศีลอยู่เพิ่น
มาแล้วก็ให้เฮ็ดแหน่ให้แต่งเอาแหน่ขันเจ้าของนั่นให้แต่งเอาแหน่
ครับ
ผมให้พ่อไปแต่งขันไปขึ้น คารวะครูบา
ครับ
เออเจ้าของเฮียนมาจากหม้องใดเพิ่นยังบ่ว่าซั่น
อืม
คันว่าสิไปอยู่ดอก บางเทื่อก็ตอนบ่ายเพิ่นออกพรรษาแล้ว พาเพิ่นอยู่ เอออันใดที่เฮาได้เฮ็ด ผ่านไป ก็เออให้มัน กลับเข้ามาดีคือเก่า ถ้าสิเอามา
โอ้
สองปีแล้ว
สองปีแล้ว
เออ ผู้เฒ่าผู้เฒ่านั่นก็ว่าแนมๆเบิ่ง แนมๆเบิ่งว่าแม่นแม่นเป็นภาษาของพ่อใหญ่หมอน ไปเฮ็ดเอาแหน่ติของเจ้าของเพิ่นว่า
เออ
ก็แม่นในนิมิตคำขวัญก็ถือดีๆคือออกพรรษาเฮาก็บ่ได้ไปปีแล้ว
ครับ
อืม
เข้าพรรษาก็บ่ได้ไป
ครับ
ปีนี้เข้าพรรษาก็ดอกไม้บ่ได้ไปหา
อ๋อ
วันนี้ก็เลยว่าสิเฮ็ด อยู่สิเข้าไปเฮ็ดนี่ล่ะบ่ให้เกินมื้อนี้มื้ออื่นดอก
อืม
เออสิให้มันดีขึ้นหมด ทีนี้พวกเฮาก็จั่งค่อยมาทำพิธี ขอเพิ่นเอาเนาะ วันนี้ มันผิดอยู่ หลายๆอย่างอยู่ดอกที่เฮาเฮ็ดมา ค่ายหวงเจ้าของก็บ่เฮ็ด ที่เฮาเคยเฮ็ดน่ะ
เออ
ครับ
ปกติเฮาเคยเฮ็ดมามันมีกล้วยคนแหลมเฮาขันห้าขัน
ครับ
มันก็บ่มี เฮาก็มาทำพิธีรวมเอาตอนเพิ่นมาเฮ็ดนั่น เฮ็ดเอาเลย มันบ่มีเลยนะ วันนี้ก็จังได้ วันนี้ในมีคำขวัญเมื่อคืนก็จังได้ย่อมเพิ่น ไปก้มกราบ ไปยกฮอดตีนเพิ่นมาเหยียบฝ่าเจ้าของ
อืม
คือว่าผู้ข้าก็รับผิดอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะยอมรับผิดนะ ทีนี้ผู้ข้าที่ได้บอกได้กล่าวมาผู้ข้าก็สิไปเฮ็ดตาม ที่พ่อว่า มันก็บ่ได้หนักได้หนาดอกที่เขาไปฮอดครูบาอาจารย์นั่นล่ะ ก็ไปแต่งเพิ่นซา เพิ่นบอกกล่าวพระคารวะให้ มันถึงฤดูปีเดือนก็ต้องไปเฮ็ดเพิ่นก็ว่า เออ เฮาบ่ได้ไปอยู่ดี ก็สิได้ แล้วไอ้แต่งการแต่งก็ ปกติขันเฮา แต่ง ขอเพิ่น สิมีกล้วยก้นแหลมเฮาห้าคู่แปดคู่ แล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนเหน็บลงอย่างละอัน ธูปก็ดอกหนึ่งเทียนเหลืองน้อยก็ดอกหนึ่ง แล้วก็มีสตางค์แดงอันหนึ่งผู้ใดมีก็เอามาใส่ ครับแจงให้เพิ่น เออทางงูนะ
ครับ
อ่าตามสิบตามก็แล้วแต่ใส่ลงไป เทียนหนักบาทคู่หนึ่ง ที่เคยแจ้งมาเพิ่นว่าจั่งซั้น ในนิมิตคำฝัน ก็แม่นอีหลี สองปีแล้วเขาก็บ่ได้ไปแต่ง ออกก็บ่ได้ไปขึ้นฮ้าน เพิ่นก็ถือว่าปล่อยปละละทิ้ง วันนี้เพิ่นก็ บอกให้รู้หมดแล้วก็จั่งพอได้มา จำมาไว้ก็ได้เฮ็ดตามเพิ่นบอก เพิ่นก็บอกว่ามา คันมาเฮ็ด ช่วงเช้าขึ้นมาสิก็ คันสิเฮ็ดให้เฮ็ดตั้งแต่
นะครับ
สามโมง
หาโมงผมโมง
เราบัดนี้สิ่งที่ห่วงหวงอีหลีบัดนี้สิแม่นอีหลี คือผู้ข้าก็ยอมรับผิดหมดแล้วปู่เอ้ย บ่มักเด็กน้อย
โอ
อืม แม่นอยู่
เด็กน้อยมาหลาย
้ว่าอีหลี
แม่นค่ะ มื้อนั้นหลายอีหลีค่ะ
จักเฮ็ดอิหยังบ่อิหยังเลยกูฟังหยังบ่ได้
อืมแม่น
อืม
อืม
อืม บัดนี้แม่นถือความเพิ่นจักอันใดเป็นอันใดแจ้วมานึงพึ่งพืชน่ะนะ
อืม แม่น
เออเฮาสิเฮ็ดอิหยังก็ฟังอิหยังก็บ่ได้แล้วว่า
ครับ
มันเป็นวุ่นๆวายๆก็ถือความเพิ่น ที่นี่บัดนี้ก็ตามนิมิตคำขวัญมาสองคืนมานี่ ก็รู้สึกว่า มาออกมาหาเพิ่นมันมันมันสิเป็นคือแต่ก่อนอยู่คันเฮาเว้าอีหยังจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวคิงคนหัว จังว่าเพิ่นคือเพิ่นสิฟื้นให้ดี คอย ให้เฮาก็ได้ มีหยังเฮาก็คอยเว้าคอยคุยคอยจากันไป เนาะ เอาเพียงผ่านเพิ่นไป พอกับเคารพนับถือ ก่อน การใดร่างทรงใดเกจิใด เกิดเพิ่นเฮ็ดได้หาได้ ต่างคนต่างเฮ็ดต่างคนต่างหา มีหยังเฮาบ่เข้าใจเฮาก็ ปรึกษากันช่วยกันไป อันใดมันสิดีอันใดมันสิได้ พอบืนเฮ็ดอยู่นี่ บ่อยู่ดีมีแรงปานใดก็อยาก ให้ ที่ถูกหม้องถูกบ่อนปานใด ไปปานใดก็บืนออกมา ทีนี้งวดที่ฮอดที่ถึงนี่ก็ให้พี่น้อง พอว่าคือสิส่ำส่ำกับขอเพิ่นครับ
อืม
เปิดตามในนิมิตฝัน จูงแขนคนเทิงเทิงจูงแล่นจูงนั่น คนว่าเจ็บตีนเจ็บตีนก็ฟ้าวๆ เพิ่นย้านคนมาเห็น
ครับ
อันนี้หม้องเขาไปหม้องเพิ่นอยู่นี่ ในครับนิมิตคำขวัญน่ะมันสิเป็นกอไผ่ซ้ำนะ แต่บ่ทันได้ย่างเข้าไปเบิ่งจักเที่ยแม่นเขาเอากอไผ่ที่ปลูกไว้มีอยู่กับ ท่านได้เข้าไป บอกให้เอาฮอดหน่อไม้พุ่น
<laughs>
ก็ว่าบ่เอาบ่อยาก ฝันนี่ความฝันดี
ถือว่าฝันดีนะพ่อ
เออถือว่าฝันดีเติบอยู่ เมื่อคืนนี้ได้ตัวนี้ ว่าพาไปเบิ่งหลักกิโล
ครับ
ตอนนี้บ่ให้เลี้ยวไปทางที่ ขึ้นทิศเหนือนี่มันบ่แม่นแล้ว อ่าฉันบ่ว่าว่าบ่ลงมาทางทิศ หลักกิโลสีมันก็ลอกหมดแต่ว่ามันก็เห็นเลขอยู่ มาฮอดนี่ล่ะให้มึงแวะเลย มันสิถูกหม้องกูอยู่ มึงบ่เข้าใจก็มึงเอาไปใส่เด้อกับวันที่ที่กูบอกมึงน่ะ คิดเอาเอง พิจารณามึง
วันที่เท่าไหร่ก่อนวันที่หกสิบสี่
หกสิบสี่เสาร์ที่ห้า
วันที่หกสิบสี่ เพิ่นบอกพ่อว่าถ้าบ่เข้าใจ เออให้เอาหมายเลขในหลักกิโลที่หาไปใส่เอา
ครับ พ่อคิดว่าหานี่สิใส่หน้าหรือใส่หลังครับ
บอกว่าถี่ก่อน
เนาะ
เพิ่นบอกวันดีก่อนมันสิเอาหามาบ่หามาทีหลังบ่
หกสี่ห้า
แต่ว่าแต่ว่าวันที่หกสี่บ่แม่นตรงกับทะเบียนรถพ่อที่ป่านนี่
ห้าหกสี่บ่
แม่น
อีเขียวน่ะแหม
แล้ว
แม่นบ่พ่อ
รถ คันเสียเลยเอามาให้เนาะ
ครับ
แม่น
เขียวภูเขาแม่นบ่
หกสี่ตัวลงท้ายหก
แม่นอยู่
แม่นบ่
หกสี่
ห้า
เออตรงกันเลย
ศูนย์ห้า
หกสี่ศูนย์ห้า
แม่น
นั่น
นั่นมีหานำมี
อ่า
ทั้ง
หาสี่
แม่น
สามตัวเลยอยู่เนี่ยหั่น
เลขเขาเนี่ย
แม่น
ก็ศูนย์ออก
เอาเอาหาไว้ข้างหลังคือเราหั่นล่ะต้นนั้นของพ่อก็หาข้างหลังเนี่ย
แม่น
บ่
หกสี่ห้าเนาะ
หกสี่ห้าตัดศูนย์ออก
เออ
อืม
เลขนี่ คันตามนิมิตในคำขวัญ
ครับ
พอว่าจังไดก็ออก
อืม
เออมัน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 เป็นคือวังหันเที่ยวนั้นน่ะ
อืม
สาธุพ่อให้ก่อน
วันนี้มาเมื่อคืนเล่าว่าวว่าเป็นเสียผู้ร่อนน่ะมันคุยหมดแล้วล่ะว่าจะดึงแห้งหลายคนหนึ่งบ่ได้ใส่รองเท้ามันเจ็บตีน
อืม
ย่านมันหะแขน
ครับ
เอาก็ย่านคนมาเห็นหลายเขาสิเห็นเขาสิฮู้หม้องและเขาฮู้หม้องอยู่เพิ่นว่า
เออ
อืม
เออ เข้าไปฮอดเพิ่นจังไปเอาเสียออก มันก็เอิ้นกันมาคุยกัน
อืม
ว่ามาเว้ากันเบิ่ง สามสี่คนเพิ่นก็เว้ากัน ก็ว่าให้เขาแต่งให้มันถูก บอกให้มันนั่นไปหาคารวะครูบาอาจารย์มันแหน่เข้าพรรษามันก็บ่ได้ไป
ครับ
ออกมันก็บ่ได้ไป มันไปแต่งบอกกล่าวเพิ่นซะก่อน มันจังสิดีขึ้น
อืม
แม่นแม่นพวกในนิมิตคำขวัญแม่นอยู่ความเพิ่นนี่
แม่ ถ้าพ่อต้องไปเพิ่มพลังงานเพื่อนเพราะว่า
เออบ่ได้เข้าไปอีหลีไปให้เพิ่นได้สวดได้ อาหาบางครั้งบางเที่ยก็มีของมีชายที่เพิ่นเฮ็ดมา อาจจะเฮาบ่ได้ไปแต่งจักเที่ย
ครับ
เจือไปแน่เนาะพ่อเนาะแต่เราต้องไป
อืมมันก็อาจสิถูกไป
บอกซื้อไปชาร์จแบตไหมอืม
แม่น
อาจารย์ว่ากระแทกบ่ปั่นเลยที่ขาดมันบอก
แม่นมันมันมันก็แม่นอีหลีนั่นล่ะก็คือโบราณเพิ่นว่านั่นล่ะเนาะ
ต้องปั่นเรื่อยๆเนาะแต่น้ำบ่
เปิดเพราะว่า
เออเฮาบ่
อยู่เด้
ต้องไปชาร์จแบต
ก็คือมีดคือขวานนั่นล่ะเฮาบ่ใช้มันก็เท่าสนิม เฮาก็ต้องไปเพียดไปหยังไว้คือเพิ่นว่านั่นล่ะมันก็แม่นความเพิ่นอันนี้ก็ยอมรับเพิ่นอยู่ ก็บ่ได้ไปคือเพิ่นว่าอีหลีก็จ๋าได้หลายมื้อแล้วเดะว่าสิแต่ง
ที่แล้วก็ฝันแต่ต้นงวดที่สิแหละ แต่เอฟ
แม่น
ซี มาโฟกัสที่ตอนทำพิธีนะครับผมก็เลยหลุดไปนะครับเนาะแต่ก็มีหลายคนมันก็ถือเยอะคนละเล็กละน้อยใน
เพิ่
แต่
ความฝัน
นเขียนเขียนสิบสามลง
ว่า โอ้ก็ได้เว้า
หนาวเลย
เห็นบ่เว้านำ
หนาว
จริงลูก
สบายเลยบ่
ว่าว่าว่าสิ
หนาวเลยเป็นหนาวเลยคือ
ว่าสิบ่ทันเว้าได้โตโตเพิ่นเขียนใส่ถุง
เออ ว่า เออ
มันได้ไปนั่งเปิดเบิ่งผู้เดียวครับ
ครับ
มันอดบ่ได้
งามงาม
เป็นอากาศแบบหนาว
งาม สิได้อยู่ดอกได้อยู่
ครับ
อันที่นี่ก็คือเฮารอเบิ่งโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับผม
อ่าคือสิเป็นวันที่สามสิบบ่
สามสิบตุลา
ครับผม
สามสิบ
ช่วงแรก
อ่าก็จังคอยรอเบิ่งกันเอารอบสุดท้าย
ครับ
แต่ว่าพ่อเองก็ว่าต้นนี้ก็พ่ออาจสิเป็นพอหน่อยพ้นนะตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้แหละ
ลองลองไปหยิบไว้เบิ่งเออลอตเตอรี่จังซี่นะหรือว่าสิรอเบิ่งมื้อนั้นก็บ่เป็นหยังแต่พ่อเองพ่อก็อยากให้ไปเห็นก็ให้เอาไว้แหน่
ครับ ยิบเลยไปที่ผม
เออหยิบไว้เลยใจนะในพากันไปขับรถไปส่งหอนกลับบ้านไปส่งพาไปหอดหมองอยู่มันมีหลักกิโลเทียเข้าบ้านมาเขาคันหลายอย่างอยู่ในนี้เนาะ
ครับผม
อาทีนี้ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อน
ครับ
อ่าทุกๆคนนั่นล่ะทุกแห่งหนตำบลใดก็ดีอ่าต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศก็ดีอ่าพ่อเองอ่าก็มีความเสียใจเนาะที่มันได้ผ่านไปอ่าได้เสียเงินเสียทองไปสองงวดสามงวดนะอ่าบางคนก็สิเสียหลายพอสมควรตัวนี้ก็อย่าไปคิดหยังมากมายพอเป็นคนรับผิดแต่เพียงผู้เดียวเองเนาะก็พออยากให้ได้นั่นล่ะเนาะอ่ายังได้บืนมาบ่สบายปานใดก็ได้มาฮอดมาถึงปู่ทีนี้มันก็ได้ผิดได้พลาดไปพอเองรับผิดชอบเพียงผู้เดียวอาจจะไปอ่าลงโทษให้ผู้ YouTube เพิ่นเด้ออ่าเพิ่นก็ได้ติดตามให้ก็ว่ามันอกมั่นใจนั่นล่ะมันก็ได้ผิดได้พลาดไปอาทีนี้พองวดที่ฮอดที่ถึงก็ในนิมิตคำขวัญพ่อก็ว่าดีเติบอยู่พอสมควรเนาะอาทีนี้ก็รอถ้าเบิ่งวันที่สามสิบพุ่นล่ะอ่าเป็นมื้อพ่อสิตัดสินใจให้ได้อ่าเพราะว่าร่างกายของพ่อมันก็ดีอย่างอาสบายอกสบายใจอ่าหายคิดไปแน่อาทีนี้ก็ให้พี่น้องมีแต่อาทำมาหากินอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดให้บุญญาบารมีของอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในวัดในวาอาหรือว่าอยู่ในสถานที่ที่นี้ก็ดีอาหรือว่าบุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดีนำไปดูแลคุ้มครองอาบ่าวศักดิ์ก็ดีหรือว่าอาบ่าวเสียงคานก็ดีหรือว่าที่ที่ชาวบ้านก็ดีอาให้นำดูแลคุ้มครองลูกเต้าเหล่าหลานอาเพิ่นเฮ็ดหยังลงไปบ่พอได้ก็ขอให้เพิ่นได้เพิ่นเฮ็ดสิ่งใดบ่พอดีก็ขอให้เพิ่นดีอาให้เพิ่นหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยหายเสนียดจังไรเอาแต่สิ่งใดที่มันดีๆเข้ามาอยู่ในบ้านในเรือนอยู่ในเลือดเนื้อร่างกายของเพิ่นอาเฮ็ดหยังลงไปก็จะให้น้อยหน้าต่ำตาคนให้มีชื่อมีเสียงให้เจริญเจริญให้รวยๆเด้อบัดนี้อาสาธุสาธุ
ขอบคุณอาจารย์ที่ด้วย